ลุงยาวและมีสไตล์
พ่อมึง
อุ้ย
ปั่นเครื่องแตกข่วย อืมไอ้จีนแม่งไอ้เช่านี่มา
เช้านี้มาละก็ไป อุ๊ย
แล้วกูดึงเลยเดี๋ยวคอยดูกูจะดึงเลย
รอดึงให้มันตายตายไป
ใช่ แขวนปุ๊บกูดึงปั๊บเลยไปดู เนี่ยกูดึงเลยเนี่ยปุ๊บ โป๊ะผีกลับมาบะเรียบร้อยกูดึงเลย แล้วกูดึงจริง
ดึงแล้วไม่ฮิวด้วยดึงแล้วกูไป
เล่นกันอย่างนี้
โอ้บอดนี้
เอ้าชักปลั๊กเลยนั่น โห อืม ตั้งแต่มันปรับตั้งแต่มันปรับมาเนี่ยว่า โอ้โหพ่อมึง
ว่า
ตั้งแต่มันปรับมาว่าอ่ามันอ่ามันมันเอ่อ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 มัน
โอ้ เล่นไปก่อนเล่นไปก่อนก็ได้
วิวไปแล้วเจอกันมึงกับกูอะเฮ้ย <laughs> เป็นไงมันคือการก้มอะน้อง ไอ้ที่น้องทำอะ
อุ้ย สเต็ป
ไอ้ที่น้องทำอะมันเออ
สเต็ป
อะไรอะพี่
สเต็ปเมื่อกี้เห็นเป็นดีเห็นพอดีไง
สเต็ปก้มอะเหรอ
เออตัดได้นะช็อตเนี้ย
แล้วตัวฟางอะโยกจริงๆเด้อก้มจริงๆเด้อ โอซีอะ
เออ เอาใช่เหรอ
เออ
สเต็ป
โอซีอะก้มจริงๆเด้อ
สเต็ปข้ามหน้าต่างแล้วมอบโอ้ยถ้าได้ถ้าไม่โดนอีกหน่อยเนี่ยแจ๋วเลยเนี่ย
แล้วมันดึงกูเลย
มันเอาคืน
อ๋อมันเป็นบอท
อ้าวอ๋อ
ไปที่ลงไป
อุ้ยฟ้าร้องดังมากเลยอ่ะน่ากลัว
ฟ้าร้องเวลาเนี้ยอุ้ยแต่ของเราก็ครึ้มอยู่
ทั้งความรักฉันให้เธอได้ทุกสิ่ง
เฮ้ยชุบนั่งเฮ้ยชุบข้าม
สเต็ปหมอบเหรอ
ชึบตก
รู้ว่าแล้วเธอ
ชึบ ก้มเฮียเอ้ยไม่ได้ว่ะรอบนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเข้ามาจะเข้าแต่งหน้าให้ดู
ชุบ
แต่งหน้าให้ดูแต่งหน้าไปเที่ยวเหรอ
ฮะ
แต่งหน้าไปเที่ยวเหรอ
จะเข้าแต่งหน้าให้ดูพรุ่งนี้
ออกกี่โมงเนี่ยพรุ่งนี้ใครไปส่งอ่ะ
โอ้
ฮ่า
อู้เสียงตัดไปเลย
ฮ่าฮ่า
อืมเธอรู้ว่าแรกๆเธอเป็นอย่างไร อุ้ย ท้อง ม้าเปิดแบบนี้
เดี๋ยวก็โดนอีกอ่ะ เดี๋ยวบอทหายอีกอ่ะ
เออ
เดี๋ยวบอทหายอีกนะ
เดี๋ยว ไม่มีตอนนี้กันแล้วไอ้เจ้าเนี้ยต้องมาอีก Let's go, go, เปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
จะโกรธกันดิ เพื่อนมึงแอบมาตั้งนานแล้วเหรอฮะ
ของ
มึงไปไหนก็ไปเลยไปมึงอะไปเลย ปั่นเครื่องระเบิด
อะไรวะ เครื่องแตก
กับรับเรือของ บอกว่าผันละดีกัน ได้ยินแล้วสะอื้นแทบล้มทั้งยืนบอก คนใจ ว่านา มา คน
กูบ่นเลยวะ
รู้ไหมเจ็บทั้งตัวเลยทำไมต้องมาเจอ หันขวาหันในซ้าย ทำร้ายทำลาย มันดีกว่าเขาต้อง ไง มึงจะตกก็ตกเข้าร้องทำไมวะ
อู้ KONGFANG จะออก ออกประตูแล้วครับผม
เนี่ยอันนี้ไม่ตั้งใจเล่นเลยกะว่ายังไงก็รอเอ้ยก็ตายแน่ๆ
KONGFANG ได้ออกประตูแล้วครับ
ออกมาหลายตาแล้ว แต่เอาละกะว่าไม่ได้ตั้งใจเล่นแม่งเพื่อนโยนเกม
<chuckles> กินไรอะ
<laughs> ขนมผิง
<chuckles> หนมผิงในตำนาน
น้ำตาคงไหล
ได้คลิปแล้วช็อตเมื่อกี้นี่แหละช็อตจุกพันเพชร
คลิปเมื่อกี้เนี่ย ได้หลายช็อตอยู่นะ
อืม
ช็อต ช็อตก้มก็อย่าลืมนะ ฟึบ ๆ อะ
<laughs> ฟึบฟึบ
ชอบเลยหันไปเจอช็อตนั้นพอดี
แล้ว และ และคนเล่นน่ะคือก้มจริงๆนะก้มหัว
<chuckles> วึบ <chuckles>
อืม
วึบโดยอัตโนมัติอะ <chuckles>
ถ้าเจ้ารักเขา
เสียดายไม่ได้เปิดกล้องก็จะได้เห็นช็อตตลกเมื่อกี้นี้
อืม
เอ้ยปวดฉี่นี่หว่าลืมไปฉี่ก่อน
เออ KONGFANG บอกว่าปวดฉี่ โอ้ รู้ยัง
หายเจ็บคอแล้ว
แหมพอพรุ่งนี้จะไป
ร้องเพลงจนหายเจ็บคอ
พอพรุ่งนี้จะไปกินเหล้านะ หายเจ็บคอขึ้นมาเลย
เขาหายเจ็บคอแล้วครับตัวเอง
<chuckles>
สลับกันหนีไปกินเหล้ากันเลยคู่นี้
หนูพาไปด้วย หนูไม่ได้หนี จริง
หนูหนี
หนูไม่ได้หนี หนูพาไปด้วย ไปร้านนี้จะพาไปด้วย แต่ว่าไม่รู้ว่าต่อไหม
<chuckles> พูดอย่างงี้น่าจะมีเปอร์เซ็นต์อยู่นะ
ไม่ ไม่ ๆ ไม่มี ๆ ๆ ๆ หนู จะกินแค่ สอง แก้ว
แก้วโอ่งหรือเปล่า จะกินแค่ สอง แก้วอะ
จริง ๆ จริง ๆ จริง ๆ ม้า เชื่อหนู
กินเบียร์ สอง แก้วนอกนั้นเป็นเหล้าหมด
จีนล้วนอีก
<chuckles>
เดี๋ยว stream เกมนี้เสร็จไป stream FiveM ละ
โอ้
จีนล้วนอีกแล้ว
KONGFANG KONGFANG ไออีกแล้วเหรอ
กินแค่แบบเบา ๆ
เบา ๆ สอง แก้ว แก้วยักษ์อะ แก้วโอ่งอะ
อืม
ป เอ่อ KONGFANG โดบอกว่าพรุ่งนี้จะกินแค่ สอง แก้ว เบา
ให้นับเลย เดี๋ยว เดี๋ยวเปิดกล้องให้นับเลย
จานโอ่งอะดิ
ๆ แก้ว แก้ว
<chuckles>
จานโอ่งอะฝาโอ่งอะ
บอกว่าสองแก้ว สอง แก้วเบียร์ แต่ว่านอกนั้นเป็นเหล้า
ฝาโอ่งคือโอ่งแดงอะโอ่ง
<chuckles>
โอ้โฮ
แดงที่เขาไว้เก็บน้ำฝนน่ะ
โอ้โฮ
รู้จักเปล่า รู้จักโอ่งแดงเปล่า?
ไม่เดี๋ยวมันก็ว่าแกอีกอะ
รู้จัก
<chuckles> แก่มาก
รู้จัก
<chuckles>
รู้จักไงเลยไม่ด่า
โอ่งแดงอะไม่ใช่โอ่งมังกรนะโอ่งที่เขาเอาไว้รองน้ำฝนน่ะ
ใช่ เคย ๆ โอ่งใหญ่ ใหญ่ ใหญ่แบบใหญ่ใหญ่เลยอะ
เออใหญ่เลยแล้วคิดดูว่าฝามันใหญ่ขนาดไหนก็นั่นแหละ
อือฮึ
กินเท่าฝามันอะ
กินเท่าฝา
เมื่อก่อน
ฮะ
เมื่อก่อน
เฮ้ย เสียงไม่ ขาด ๆ
อะไรนะ ได้ยินไหม?
ได้ยินแล้ว เมื่อกี้เสียงมันขาด ๆ นะ
บอกว่าจริง ๆ แล้วหนูเป็นคนกินเหล้ากินเบียร์ไม่ค่อยเก่ง
ให้พูดอีกที
เมื่อ เมื่อก่อนนะ
อ๋อ แล้วเมื่อนี้อะ
ไม่เหลือ
เมื่อนี้ ตั้งแต่เข้าสังคมก็ออกไม่ได้อีกเลยอะ
<chuckles>
<chuckles>
เจมส์อยากเห็นเปล่าเจมส์
หนูออกมา
อะไรนะพี่
อยากเห็นไหม?
<chuckles>
อีกแล้วเหรอ?
<chuckles>
จะไปต่อ
ไม่อยากเห็นต้องไปด้วยกันครับ
ใช่หรอ
โอ้โฮ
<chuckles>
รีบเลยนะอันเนี้ย
แต่ต้องพาโดไปตะวันแดงยะลามั่งเสียแล้วมั้ง
เฮ้ย
อาเดี๋ยวเจมส์ทำงาน
เกิดมาแล้วเจอโทเทมเลยว่ะพี่เมย์ทำไงดีวะ
เดี๋ยวเจมส์ทำงานหนูก็จะมาแพร่มอยู่ในเนี้ยคนเดียว
แกะสิรออะไร
ม้า
ฮะ
เดี๋ยวเจมส์ทำงานหนูก็จะมาแพร่มอยู่ในเนี้ยคนเดียว
<chuckles>
ให้มันฟังตอนทำงาน
<chuckles>
เออ
พรุ่งนี้อะเหรอ?
ใช่
เจมส์รำคาญเปล่าเจมส์
หนูจะพูดของมันอยู่คนเดียวอยู่ในนี้แหละ พูดจนกว่ามันจะมาเปิดไมค์คุยกับหนูอะ
<chuckles> เรียกอยู่นั่นไง
<chuckles>
เรียกไอ้นี่มาเลย เรียกให้ทำงานไม่ได้ไปเลย
ฉันรู้ว่าเธอน่ะร้ายจะตายเธอมีผู้ชายมากมาย เธอน่ารักตอนเมาสารพัดเรา ตกรักชัดเจน ฉันรู้ว่าเธอน่ารัก เธอมีผู้ชายมากมาย นะเธอจะทำเธอเดือดร้อน สารพัด ตอนเมา เมา ตายฉันมีผู้ชายมากมาย
โอ้โห
เมื่อตกหลุมรักคน รู้ว่าเธอน่ารักจะตาย
เบม
อืม Brave It's brave อ้าว มีบอตนี่วิ่งเข้าวิ่งออก
ที่รักเปิดเพลงเขาหน่อยครับ
เอาเพลงอะไรครับ
เปิดอะไรก็ได้เปิดมาเถอะ ตั้งแต่วันนั้นเจมไม่ไม่กล้าเปิดเพลงเองเลยนะ
กลัว <laughs>
จริง
กลัว กลัว
อืมฟ้าร้องอยู่ๆก็แดดออกอีผีอะไรของมึงเนี่ย เพลงขอบคุณ
ของใครครับ
ทองแว่นใหญ่
ว่าเนี่ย
ขอบคุณครับน่ารักที่สุดเลยอ่ะ เฮ้ยหมาอย่างเงียบดี
<chuckles>
มันก็คงคิดว่า
เออ
ฟ้ากูเงียบกว่า
ปาเล่น Dead by คือ
ฟ้าเม้มอีกแล้วเหรอ
เงียบเลยอะ
ฟ้า
ฮะ
เม้มอีกแล้วเหรอ
เล่น เล่น Dead by คือไม่คุยกับใครเลย
เมมเมมเมม
<chuckles>
เม้มอีกแล้วเหรอ
เมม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 
เพลงนี้เปิดให้เปิดให้เจนตัวฉันก็คือของที่ได้รักฉันไม่เอาที่มันช่างโหดร้าย
ลงแฟชั่นเคลื่อนที่ว่ะ
ความรักยอมคุณ
ปวดหัวกับคำว่าเพื่อนจังเลยวะ
<chuckles> เพื่อนจีนเหรอ <chuckles>
เพื่อนจีน
ที่ฟ้าให้เราเจอกันขอบคุณที่เธอไม่เคยปล่อยฉันไว้เพียงลำพังที่มันช่างโหดร้าย
เขาฟังอยู่หรือเปล่า
อืม
เออ
อือฮะเออยาวอะ
แล้ว
<chuckles>
อ่า
ไม่สบายไม่สบายแล้วไปไม่ได้แล้วพรุ่งนี้ไม่สบายพักผ่อน
ไว้เพียงลำพังที่ เอ้า ผีนี่ โอ้ย
สองสามสี่
ที่เธอไม่มันจากฉันไว้ไม่ทำ เพราะเธอมันใช่ ใจ รักเธอมันเป็นอย่างไร
ครับครับครับ โอเคครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร สามสิบลูก